นี่ครับท้องฟ้ายามเย็นที่นี่นะครับเราอยู่กันที่สำนักงานขายแล้วก็ผลิตนะครับผลิตเสาเข็มที่ตินันไมโครพายแต่ที่สำคัญครับวันนี้เรามาอยู่กันที่นี่ท่านเห็นเนี่ยนะครับเป็นการทำระบบกันซึมนะครับ นี่คือช่วงของการทำระบบกันซึม โดยทีมงาน ช่างแมนอุ้ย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  โดยทีมงานพี่แมนนะครับ นี่ครับโฉมหน้าของพี่แมนนะครับตอนนี้พี่แมนกำลังเตรียมตัดแผ่นใหญ่นะครับที่เห็นนี่นะครับแล้วก็ที่เดินหันหลังนี้พี่ตูมนะครับส่วนอีกคนในที่กำลังกลิ้งนั้นคือพี่กล้านะครับ แมนกล้าตูมนะครับแมนตูมกล้าสามคนนี้นะครับ ตอนนี้ที่ท่านเห็นนะครับคือการทำระบบกันซึมด้วย พี ยู ทากันซึมนะครับเป็น พี ยู สูตรน้ำนะครับที่ทำนะครับซึ่งขั้นตอนการทานั้น ช่างกล้าทาไปแล้ว รอบถึงสองรอบนะครับเพราะว่ารอบแรกนั้นทาด้วย พี ยู สีขาวนะครับแล้วก็รอบสองมาทาด้วย พี ยู สีเทาอีกชั้นหนึ่งนะครับตอนนี้ เป็นขั้นตอนในการเสริมความเหนียวให้กับ พี ยู นะครับก็คือการทา พี ยู ลงไปอีกรอบหนึ่งแล้วก็ตัดแผ่นใหญ่นะครับนี่ที่พี่แมนถือนะครับนี่คือแผ่นใหญ่แผ่นใหญ่นี้ เป็นแผ่นใหญ่ที่เราหามาโดยเฉพาะเลยนะครับส่วนใหญ่ทุกคนจะใช้ตะข่ายไฟเบอร์ซึ่งมันจะเป็นตารางนะครับแต่นี้เราใช้เป็นแผ่นใหญ่นะครับหน้ากว้างของแผ่นใหญ่นั้นคือกว้างเมตรยี่สิบนะครับความยาวเราก็ตัดตามความยาวได้นะครับขั้นตอนก็คือว่าเราทา พี ยู อ่าตอนนี้พี่ตูมกับพี่กล้านะครับกำลังทา พี ยู ลงไปบน พื้นเดิมนะครับเป็นการทาซึ่งให้ พี ยู นั้นเปียกๆนะครับแล้วก็จะใช้ ในส่วนของ แผ่นใยนะครับ วางเสริมลงไป เดี๋ยวดูขั้นตอนที่เขาทำนะครับ นี่ตอนนี้คือวางแผ่นใหญ่นะครับ เพราะในขั้นตอนก็คือว่าทีมงานเขาก็จะทาในส่วนของ พี ยู ทากันซึมนะครับ นี่คือ พี ยู ทากันซึมนะครับตอนนี้เราใช้ ที โอ เอ พี ยู Waterproof นะครับ เป็น พี ยู สูตรน้ำนะครับ ที โอ เอ พี ยู Waterproof อ่านี่คือสีเทานะครับเราทา พี ยู ลงไปนะครับรอบที่สองนะครับรอบหนึ่งก็คือทานี่คือรอบหนึ่งที่ทาลงไปเป็นสีเทานะครับรอแห้งก็จะทารอบที่สองพอทารอบที่สองเสร็จปุ๊บนะครับก็ใช้แผ่นใหญ่นะครับนี่วางลงไปนะครับ อันนี้ต้องช่วยกันทำนะครับเพราะว่าคนเดียวอาจจะทำงานยากนะครับตอนนี้ก็กำลังวางแผ่นใหญ่ลงไปบนอันนี้นะครับซึ่งแผ่นใหญ่นี้พอวางแล้วเราก็เดินได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวอ่านี่นี่ดูข้างหน้านะครับตอนนี้ช่างกล้ากับ พี่แมนแล้วก็พี่ตูมนะครับเขาก็จะช่วยกันรีดก็คือใช้ลูกกลิ้งที่ใช้งานกำลังใช้งานเนี่ยนะครับแต่ว่าจะไม่มีตัวเนื้อสี พี ยู อยู่นะครับก็รีดรีดเพื่อให้ ในส่วนของแผ่นใหญ่นะครับมันจะลงไปอยู่ในเนื้อของ เอ่อ พี ยู นะครับ ในขณะที่มันยังเปียกๆอยู่ นะครับ นี่นะครับ นี่ตอนนี้กำลังทา พี ยู นะครับนี่เป็นการรีดนะครับรีดให้แผ่นใยมันลงไปฝังอยู่ในเนื้อของเอ่อ พี ยู นะครับ เดี๋ยวผมก็จะตั้งอ่านี่นะครับเดี๋ยวก็ตอนนี้จะตั้งกล้องไว้ท่านได้ได้ดูกันนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้อาจจะเป็นไม่ได้ยินเสียงนะครับเพราะเดี๋ยวผมจะไปอยู่ใกล้ๆตรงนู้นนะครับ
หย่อนหย่อนลงไปเลย หย่อนไปสักข้าง มันล้มได้สิน้ำหนักถึง ไม่ได้ ห้าสิบเซนหนึ่ง น้อยเลยนะ งานแล้วพรุ่งนี้ไล่เก็บตรงนี้ให้จบนะเลยนะข้างหน้านะ แล้วก็อย่าลืมล่าช้าที่บอกเลยนะจะเป็นที่นู่น แล้ว เรื่องว่าสั่ง ไม่เลย นี่เสร็จทีนี้ เอาตรงที่มันอยู่ มันแค่ ห้อง พับเลยไม่ต้องไปพับอะไรเว้นช่วงพับยี่สิบเซนเนี่ย สองเมตรที่ พรุ่งนี้ไล่เก็บตรงนี้ก่อนที่กล้าลง เรื่อง หย่อนไปเท่ากันเลย เอายัง ที่ เอ่อแอนลงสั่งเลยเนี่ย เออรีบๆดูหน่อยเพราะว่ามันใช้เวลาสั่งสองสามวันเลยนะถึงจะทำ แล้วพรุ่งนี้จะเข้ามาไหมเนี่ยสอนให้แมนปิดประตูไม่เหรอ ดูหน่อยได้พูดว่าประตูนี่ เดี๋ยวต้องวางแผนให้แมนไปเอานั่งร้านนั่นเนี่ย มีเดี๋ยวพรุ่งนี้มาทับ เที่ยวเพราะว่าผ้าลงตรงผ้า
รองเท้าไม่นั่นแหละผมเดี๋ยวครับที่มันเหยียบราคาเสื้อ เป็นบาทสีขาว รับหางเข็มนี้แบบ จับไว้ก่อนปล่อยเลย ปล่อยปล่อย ข้างในอ่ะราคาเอ่อกิ่งเหมือนกันกิ่งก็ยัดผ้า ยัดแล้วก็ ปล่อยปล่อยเลย ปล่อยเลย มันสั่นนะ นี่นี่
นี่ครับตอนนี้ก็ วางนะครับหนึ่งสองสามสี่ ก็ประมาณสี่อุ้ย สี่ช่วงนะครับเดี๋ยวเหลือข้างในข้างในนั้นก็จะวางยาก วางยากนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเป็นส่วนที่สอดอยู่ใต้หลังคานะครับก็นี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ท่านเห็นตอนนี้นะครับเป็นการทำระบบกันซึมโดย พียูทากันซึมอ้าวหันสามหนุ่มรูปรอ นี่โฉมหน้าครับโฉมหน้าตอนนี้ท่านดู YouTube อยู่นะครับเดี๋ยวท่านดู Facebook อยู่นะครับโฉมหน้าคนกลางที่อยู่ข้างบนนั้นคือ พี่แมนนะครับแล้วคนที่อยู่ด้าน นั่นเอ๊ะเดี๋ยวนะเอาพี่กล้ายกมือขึ้นอ่าพี่มานพี่กล้าแล้วก็พี่ตูมนะครับยกถัง พี ยู โชว์ให้ดูหน่อยนะครับเป็นย่ออุ้ยติดขา
หน้าหน้าไปเลย
อ่าหันหน้าถังอ่าพี่กล้ายกถังให้ดูหน่อยนะครับนี่เป็น พี ยู นะครับ พี ยู ที เอ พี ยู ทุกรูปนะครับเผื่อท่านที่สนใจก็ ติดต่อได้นะครับตอนนี้พี่กล้าจะเป็นมือหนึ่งในการทำระบบกันซึมด้วย พี ยู ที เอ พี ยู ทุกรูปนะครับแล้วก็สองพี่แมนกับพี่ตูมนี่เขาถนัดอยู่แล้วนะครับแล้วก็แต่ว่าพี่ตูมนี่มือปูนล้อมนะครับมือปูนล้อมผมเลยนะครับพี่พี่ตูนเนี่ยนะครับอันนี้แผ่นสุดท้ายยากหน่อยนะครับอ่ะตอนนี้ก็ให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับท่านที่ติดตามคอยดูกันทาง YouTube ต่อไปครับช่องซันชัยขนานช่างรู้คู่บ้านครับขอบคุณ ที เอ ผลิตภัณฑ์ดีๆจาก ที เอ พี ยู Waterproof ครับ
ขาเยอะมันออกไปให้มันได้ตก